สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัสนะครับผม วันที่ 7 นะครับผม เดือนพฤษภาคมเดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุงชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ก็ เช้าวัน พฤหัสก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับพามา รับชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันนะครับผม ชม วิวสวยๆชมต้นยูคาข้าง ถนนนะครับแล้วก็ชมท้องฟ้าทุ่งนานะครับ ข้าว สวยๆกันนะครับข้าวเหลืองๆนะครับก็หมายความว่ากำลัง เกี่ยวได้แล้วนะครับผมเนาะเกี่ยวได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มเกี่ยวกันนะครับ เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับผมเนาะนะครับ เริ่มสุกแล้วนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับต้นยูคาก็สวยงามไปหมดเลยนะครับทุกท่าน ผมก็จะลงคลิปทุกวันทุกวันนะครับผมเนาะทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับคลิป short นะครับคลิป short นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม คลิป สั้นและคลิปยาวนะครับผมเนาะ ผมก็จะทำคลิป short ลงทุกวันทุกวันนะครับ โดยเฉพาะคลิป สั้นเลยนะครับคลิป short นะครับ ลง ทุกวันนะครับลงตรงเวลานะครับผมเนาะนะครับ แล้วผมก็จะทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้นะครับทำให้ คลิปเรามันปังนะครับ ทำคอนเทนต์ดีมันก็ปังนะครับ ใส่คอนเทนต์อะไรให้มันดีๆนะครับผมเนาะ การที่เราทำคลิปสั้นนะครับคลิป short นะครับ ถ้าอยากให้คลิปช็อตเราปังนะครับ ทุกท่านเนาะ ผมจะแนะนำวิธี จะให้คลิปเราปังนะครับ เฉพาะคลิปสั้นนะครับ คลิปช็อตเลยนะครับเนาะ เราก็ต้องใส่คอนเทนต์ให้ดีๆนะครับ ใส่คอนเทนต์เลือกคอนเทนต์นะครับ เราใส่คอนเทนต์เราต้อง ใส่คำ ชื่อนะครับ ชื่อ คลิปเรานะครับผมเนาะ ใส่ให้มัน ตรงกับผู้ชมนะครับ และผู้ชมเขาก็จะ เข้ามาดูให้เรานะครับ ถนนสาย บ้านป่าไต้นะครับผมเนาะสายคนโยนไปบ้านป่าไต้แล้วก็บ้านไทยหนองเตยนะครับ นะครับ ถนนโล่งนะครับ มีแต่ต้นไม้นะครับผมเนาะนะครับมีแต่ต้นไม้นะครับทุกท่านไม่ต้องตกใจว่าทำไม ถ่ายแต่ถนนนะครับเพราะเรามาทุกวันก็ต้องถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้ไปเดินตลาดเหมือน ช่องอื่นๆนะครับ ช่องผมก็ถ่ายแบบนี้แหละครับผมเนาะ นะครับ ไม่มีอะไรลงนะครับ ลงแต่ถนนนะครับ ทุกท่านอาจจะ เบื่อนะครับ บางคนก็จะเบื่อนะครับผมเนาะเข้ามาดู คลิป ยาวนะครับ ทำไมถ่ายแต่ถนนนะครับ เพราะว่าผม ขับรถก็ต้องถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้เดินถ่าย ตามตลาดตะลีอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ไปเดินนะครับ ส่วนคลิปสั้นนะครับ ส่วนคลิปสั้นก็จะ ไปเฉพาะวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ ไปถ่าย ไปเดินตามตลาดนะครับ ตลาดวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปยาวนะครับ ถ่ายคลิปสั้นนะครับ แล้วก็มาลงนะครับ วิธีนี้แหละครับผมเนาะจะทำให้คลิปเราปังนะครับ ถ้าเราใส่คอนเทนต์ดีๆนะครับ ทุกท่าน ถ้าเราใส่คอนเทนต์ดีๆนะครับ คลิปเราก็จะปังนะครับเนาะ นะครับ เราต้อง ใส่คอนเทนต์ให้มันถูกต้องนะครับ กับผู้ชมนะครับ เพราะว่าเราใส่คอนเทนต์ปุ๊บนะครับ <coughs> เวลาเราปล่อยคลิปนะครับ มันก็จะเด้งนะครับ ไปหาผู้ชมนะครับ ผู้ชมเขาก็จะเข้ามาชมให้เรานะครับ แล้วก็จะได้ผู้ติดตามเพิ่มเงินไปอีกนะครับ เราใส่คอนเทนต์ดีมันก็ คลิปเราก็ปังนะครับเนาะ นะครับ นี่แหละครับผมเนาะถ้าอยากให้คลิปเราปังก็ทำแบบนี้แหละครับ ทำแบบผม แนะนำนะครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมก็มา ถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับถนนสายเดิมๆนะครับผมเนาะ พาชมวิวนะครับชมข้าวสวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์หัวใจทุกดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไป อีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับ <coughs> สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชม คลิปย้อนหลัง วิดีโอสั้นวิดีโอยาวนะครับ <coughs> แล้วก็ไลฟ์สดนะครับผมเนาะ <coughs> ย้อนหลังนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้ สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ